สวัสดีครับ โชคนำชัยอะไหล่ยนต์พุทธมณฑลสาย 4 นะครับ CNC Auto Part นะครับ วันนี้มาให้ดูฝาหม้อน้ำ TOYOTA ของแท้นะครับ รหัสลงท้าย 0C030 นะครับ สินค้าตัวนี้ต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านพบเจอรหัสนี้ผลิตในญี่ปุ่น ผลิตในเกาหลีหรือสถานที่อื่นนอกจากประเทศไทย ขอให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่าของปลอมนะครับ ของแท้ต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นรหัสนี้นะครับ ตัวสินค้าจะมี QR code นะครับ เห็นไหมครับ QR code อยู่ที่ขอบฝาเลย แล้วก็มีเลเซอร์เหมือนคล้ายๆกับล็อตการผลิตนะครับ อยู่ที่ขอบฝาเช่นกันนะครับ จะมี QR code นะครับ เป็นเหมือนกับสกรีนลงไปที่ฝานะครับ
คุณทองเพียรจันวงศ์
ตัวนี้จะเป็น 108 kPa นะครับ หรือประมาณ 1.1 บาร์นะครับ 1.1 บาร์เลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบฝาจุกนะครับ สามารถใส่ได้กับ Vios Yaris Altis Fortuner 2.7 นะครับ Vigo 2TR Toyota Wish Mazda 2 Suzuki Swift แล้วก็ Camry ACV 30 Camry ACV 40 นะครับ แนะนำให้ใช้ฝาของแท้ดีกว่านะครับ เพราะว่าสเปคการผลิตเนี่ย เป็นสเปคที่มาตรฐานนะครับ สปริง rate อยู่ข้างในเนี่ยครับ เป็นสปริง rate ที่ได้มาตรฐานนะครับ ข้างในจะมีสปริงอยู่นะครับ และอีกอย่างราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ100ต้นๆเอง ราคาเนี่ยถือว่าถูกมากนะครับสำหรับฝา TOYOTA ของแท้แล้วก็สินค้าที่มาตรฐานขนาดนี้นะครับ สนใจแอดไลน์มานะครับ @cnc789 นะครับ มีอักษรแอดนำหน้าด้วยนะครับ โอเคครับ ท่านสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะครับ ทางร้านมีของพร้อมจัดส่งเลยครับ นี่ครับ ให้ดูรอบๆ งานสวยเนียบมาก สมกับเป็นของแท้นะครับ
ใช่อร่อย
นะครับ
ยังนี่น้ำนอกใน
ถ้าไม่อบอะกรอบเลย อบแบบของแซง
นี่จบยัง